มาแรงเอ๋มิราได้อีกงาน ประกบคู่พระเอกหล่อเข้ม แฟนคลับเชียร์รัว รอชมสุดปัง ฟ้าหลังฝนผ่านมรสุมเจอชีวิตใหม่จริงๆ เอ๋มิราอดีตภรรยาครูไพบูลย์สามีนักร้องดังกระต่าย พรรณนิภา นอกจากในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำชวนมาเล่น MV ดนไป แถมเตรียมเป็นนักร้องมีผลงานตัวเอง ชื่อเพลงฟ้ามีตาเพิ่งเข้าห้องอัดไปนั้น ล่าสุดเอ๋มิรา ประกบคู่พระเอกหล่อเข้มต่อขึ้นแท่นนักร้องนางเอกน้องใหม่ โดยเอ๋มิราแชร์ Facebook ป๊อปนพรัตน์ซึ่งโพสต์ข้อความและภาพเอกับเหล่านักแสดงมิวสิกวิดีโอ โดยบอกว่าเมื่อวานนี้เวลา 13:01 น.ประกบคู่เรียบร้อยถ่าย MV 17 นี้นะครับ The New Project #เหนื่อยเปล่า #โซดาภูมิ #ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ #มหาโจรโปรดักชั่น #Director by ป๊อปนพรัตน์ #เอ๋มิรานางเอกน้องใหม่ #เอกพระเอกหล่อเข้ม #มีมี่นางรองสุดสวย #พันพระรองสุดหล่อฝากติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับโดยมีชาวเน็ตหรือจะเรียกว่าแฟนคลับได้เลยทีเดียวเข้ามาคอมเมนต์เชียร์และรอชมผลงานของเอจำนวนมากพร้อมทั้งบอกด้วยว่านางเอกพระเอกสวยหล่อมากบ้างก็ว่าฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอต้องขอบคุณฝั่งนู้นนะที่ทำให้เรื่องเกิดขึ้นและเห็นความจริงทุกอย่างตัวเองเลยระบายออกมาได้หมดทีนี้สวยอยู่แล้วดังเลยซึ่งเจ้าตัวก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆด้วย